เพียง 30 เหลืออยู่ 78 นะครับ ลุ้นกันไปครับ
150 กำอีก
150 กับกำอีกเพิ่นว่านะครับ ลุ้นกันไปนะครับ 180 ลุ้นกันไปครับ
ปฏิเทธรับประกัน
โอเค เดี๋ยวถ่ายโทรหา
เราเสีย
ส.ลักหลับนะครับ พี่เลี้ยงคนสุดท้ายโดดลงจากฐานแล่นไผแล่นมันนะครับผม
ลงจากฐานแล่นหนีไผหนีมัน
บ่แตกได้หลายนะครับ
มันหมานนะลุงหลอด
โอเค หมานๆ ครับ หมานๆ เนี่ยครับผม อ้าว ดันไป ดันให้ได้ ตึง ตึงแล้ว ราคาบ่สูงก็ลุ้นกันไปนะครับ
โอ้ย ไปทางเขาอ่อนแล้ว
ลุ้นกันไปนะครับ
เหมือนกับเขาทำนายไว้จริง
<laughs> เหมือนกับเขาทำนายไว้จริงๆ นะครับ บ่แตกได้หลายนะครับ
ยังบ่ได้เวลา
ยังบ่ได้เวลานะครับ โยกลูกโยกนะครับ
ยังบ่ได้เวลา
200 ก็มีนะครับ ราคา อ้าว หักนะครับ
หักสามหม่องนะครับ แต่ยังมานำกันครับตอนนี้ครับ
โอ้ย หักสามหม่อง เราก็หัก หางก็หักนะครับ เหยียดออก เหลือแต่เงาหาง โอ้ย จัง จังบักสังไข่เป็ด เอ้ย
ขาดอีกท่อนหนึ่งอยู่ดีนะครับ เพราะทางท่อนหางมันขาดแล้ว
แล้วยุตินะครับผม แพ้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ เข้าทางเขาเลย หางขาดตัดสั้นแพ้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ
ขอบคุณ ขอบคุณที่เราได้แก่ ขอให้เดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัย มื้ออื่นมื้อต่อไปแล้วก็ต่อไปบ่มี
80 คะแนนเลย
80 คะแนนนะครับ 80 คะแนนแพ้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ